ของเธอครั้งแรกเลยปะเนี่ย
ใช่ นี่มันตัวอะไรน่ะ
เดี๋ยวอยากสะดาวดูเถอะมีดาว
ว่ามันคือเสือดาวเหรอ หน้าแกหน้าตาแกแย่มากเสือดาว
ดาว
เจ้าเต่า กินเยอะอะไรเบอร์นี้เนี่ย
หากินยากนะไอเนี่ย
มันจะมีเสียงไหมอ่ะ
ไม่มี
หรือมันเป็นถังที่ไม่มีเสียง ทำไมมันไม่มีเสียงอ่ะ
ขอขยะกินหน่อยครับ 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 ขอขยะกินหน่อยครับ
เฮ้ยชื่นใจ
ขอขยะกินหน่อย
ปิใช่
ขยะกินหน่อยครับ ขอขยะกินหน่อยครับ ขอขยะ
เฮ้ยเจ้าบีด็อกไฮไฮไฮนอนหลับเหมือนตอนขามาเลย กลับแล้วนะ bye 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 เจ้าสุนัข คิดว่ามาอีกไหม ไม่ ไม่มาแล้ว ลาก่อน